สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็พบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับ ผมมื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชม ไปวัดปู่จอมปลวกเนาะครับ ไปติดตามเบิ่งแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่เนาะครับ ผม มากับไผแน่
เดือนสกาว
รายงานตัวหน่อย
วาสนา
วาสนาพารวย พาโชคบ่
นำโชค
นำโชค
โอ้ย ทีมงาน 100 ก็เป็น
เดือนสกาว ได้ว่าก็เขาเบิ่งซ่องสายฟ้าพารวยนำแน่
ค่ะ จะมีเลขความฝันนำอยู่เด้ ส่องสายฟ้า
ครับ
เดือนสกาวฝันดี จะไปฟังความฝันนำเพิ่น
แดดเปรี้ยงเปรี้ยงมื้อนี่ โอ้ย ถืกแดดบ่ได้เด้ ข้อยสิแหล่เด้นี่
ดำรวดเท่านั้น มันดำฮ้อนนั่นนะคุณบอก
อันใดอันนั้น
อันนั้นแหละ
อ๋อครับ ผมบ่เว้าหลายล่ะ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งนำกันเนาะครับ ผมใกล้ถึงวัดเพิ่นแล้ว
นะ
บนเนาะ
มาตาม
6 7 8
เอาค่ะท่านผู้ชม ให้สายฟ้าเขียนตัวเลข ค่ะ พี่น้อง
6
เพื่อน
ส่วนอหย่างเนาะบัดนี้เนาะ
7 8
8
สไตล์ขึ้น
มาในแถวล่าง แถวล่างกะ
ล่างเนาะ
บ่ให้เขียนต่อกันนี่แม่ เตะกันนี่แม่ 2 3 4
2
เออ
3
4
4 ครับ
นี่ตารางเก่านั่น กำมาคำตะกี้กะดีกะดีขีดว่านี่ตารางอยู่นะ ขีดตารางอะนะ
เอาสิได้หน่อยเนี่ย
ตอนนั้นก็ได้ เออ
มันจังสัดเกียนโลด
ขีดแถวบนบัดนี้นะ ตารางน่ะมันก็คือนั่นน่ะตามนั่นล่ะ
ตรงบ่น้อมือ
โอ้ย
อย่าจาด อย่าจาดกันที่ทางผีบ่ตรงแล้วทางผี
อันนี้ก็
นะครับท่านผู้ชม มันมาตามปู่จอมปลวกนะฮะ โค้งสุดท้ายให้
นี่แหละ นี่เราตั้งเก่านี่แหละ
มาเน้นมาย้ำ
เมื่อกี้มันบ่เข้าเนาะ มัน
จับคู่บ่ถืกเนาะปู่เนาะ
จับบ่ถืกนั่นน่ะ
ค่ะ
ถ้าเลขกันบอกเลขล่างไปได้แหละล่ะ เลขกัน 361 บอกเลขล่างไปได้แหละ
ครับ
ออกมาออกเลขล่างกัน
โอ้ เต็มๆ เลยเนาะ
ออกล่างกันนะ
ค่ะ แม่นแม่นแม่น อย่าฝ่า อย่าฝ่า
บ้านนี้ก็
นำเลย
คันนี้จับคู่กัน
โอ้
สามตัวเนาะครับเนาะ
สามตัวก่อน
เออ
สามตัว
472
4 7 2 สามตัว โอ้ ตัวใหญ่ๆ ให้มันเป๊ะๆ เขาๆ ลงวันนี้
บ้านนี้จับสองตัวเลย บ้านนี้ไม่ต้องให้หลายตัว มันปวดหัว
เนาะ แม่นดอกปู่
เอาแค่นๆ โลด
แต่ว่าพระเอกนั่นมันจับเอาโลด ตามปู่มักโลด แขน
74
โอ้
สองตัวเลยนะ
ค่ะ
74 ครับ
72
72
ป้าด ตัวหนังสือ
บ้านนี้ก็ 24
24
24
43
4
ซ้ำนี่แหละ
ไม่หน่อยเข้มๆเนาะปู่
อีหยังนั่นนั่นเข้มๆ
43
ทำนี่ล่ะ
ปู่จอมปลวกงวด1 ตุลา 2565
เป็นนี่คือเก่านั่นล่ะ ในตารางคือเก่า
อยู่ในตารางคือเก่า ค่ะ
อันนี้จับตัวเน้นนะ
ค่ะ
ว่าจับไล่คู่ให้แต่คู่มันจะไล่โพดแต่จับในทางที่เก่าผู้มักกันผู้มักนี่ผู้มักนี่จับมันนี่ก็ได้จริงๆนะ
เขียนดีๆก็เขียนงามอยู่
อืม
ปู่จอมปลวก
1 ตุลา 2565
เน้น
เขียนอยู่หันล่ะ
เน้นบน
เขียนข้าง
อืมเขียนข้างบนนั่นล่ะ
เน้นบนนะ 7 74กับ72เน้นบน
วง
มาปากกาแดงมา
เน้นไปเลย
72
74กับ72
อันนี้เนี่ยอันนี้อันบนเนอะแต่ว่าบนล่างเราแต่ว่าเน้นบนตัวนี้เน้นบนมานี่
บน
ค่ะ
เน้นล่างคือ24
เอาโค้งอีกอันนึงแล้วก็เขียนล่าง
อันนี้ล่างแนวเนี่ยเน้นล่าง
ล่าง
ล่าง
ถ้าบนล่างเราจะไม่มีเน้นแต่ไม่มีส่วนบนล่างอ่ะนะเห็นนะ
โอ้งามเลยปูเลย 24นี่
ค่ะ โอ้ใจแดงซื้ออะไรเด้
เขียน1 ตุลาแน่นั่นข้างบนหัว
เขียนใส่
ก็เอาเพิ่นไปแล้วมือนึงก็นี่ละ
ค่ะ
เดี๋ยวก็นี่ละ
หันมากับคุณแม่มาไป สองรอบเนาะ ไปสว่างไป
แต่ว่ากับบนล่างเราแต่ว่าเน้นบนล่างแต่ว่ามันที่เนี่ยมันที่มีนักบนนักล่างอ่ะนะ
หนองหาน ค่ะ
ส่วนเลขตารางนี่ผู้ใดมักขั้นบ่มักครูก็ปูจับให้กัน
จับว่าก็ได้
จับเอาก็ได้ แต่ว่าเลขสวยได้ปู
เป็นไหนเจ้าสายป่า
ผมมักอยู่74วันนี้นี่
ค่ะ
คันแม่นมาได้ก็74นี่แหละ
ค่ะ
แต่มีซ้ำนี่นะเรียกในตารางก็ได้แต่ว่าอันแค่ว่าอันนี้ที่แต่จับให้นี่มา ตัวตนินนะ
เสียดายเนาะงวดก่อนเนาะมันอยู่ในตารางว่าอยู่บ่
ตัวนี้นะ ตัวนี้ยังไงนะ
มันมีในตารางแน่นอนเนาะงวดก่อนนี่ ครับแคปหน้าจอไว้ครับ
แต่ว่าบนล่างเราแต่ว่านี่มันจะนักบนนักล่างอ่ะนะ
ค่ะ
จำกันได้ล่ะ
เลขมันวนมาเนาะ
มันเป็นมาจะต้องเก่านี่เรียกนี่นะ
หลายงวดเลยนี่ ที่ซองนี่ตามมาอยู่นี่
มันก็มีในตารางนี่ของมันนี่นะ มันมั่งที่เด้
แม่นอยู่ แม่น
เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับผม
ขีดอันขีดประแดงขีดไว้นะ เลข3ตัวนะขีดไว้เลย
ขีดไปเลย
ที่ 72อ่ะ
ขีดเนี่ยสเกา
ขีดสไตล์เด้อ
เดือนน้ำแน
นี่วะ
่
นั่นละขีดไปเลย แค่2เซนน่ะ นั่นน่ะ
เนียนๆไว้เบิ่นรถ
จับให้นิดเดียวนั่นละ
ค่ะ มัดเดียวอยู่เลยสามตัวนี่
ไม่ต้องเอาอะไรตัว
เนาะแม่นี่ดอกบัว
เอาแต่เนื้อน้ำบ่เอานะ
มันหลายโพด
<laughs> พิเศษล้วนวันนี้
บ่มันหลายโพดเจ้าได้กันหลายโพดเจ้าสิไปซื้อตามเจ้าได้
เฮ้ยเจ้า
ว่าเรียกล็อกมาแหงโหด
จังไหนมันได้มัน10ตัว20ตัวเนาะโอ้ยมันก็ดี
โอ้ยมันล็อกโหดโพด มาเอาน้ำผมนี่ผมสิให้ก็สิล็อกปานนั้น
เนาะถือบ่ถือก็ได้ไปที่ตัวสองตัวที่ปูเนาะ
ว่าต้องให้หลายมาหน่อยเนาะมันถือเขาเก่าเนาะมันจะให้นั่นนะ
ก็แม่นผมให้ล็อกคือจังซั่นโอ้ยถือสู้งวด
ค่ะ
ไปกระทายใครได้เนาะ
แม่นน่ะมันหลายตัวเว้ย
ไปใครได้เนี่ยนะ
เว้ยมาเฮาคิดเอาอยู่แล้วว่าตัวไหนมันสิมาเนาะ คำนวณเบิ่งดีๆ
จับ ตั้งแต่1ฮอด10ไปเนาะ1ฮอด0จับคู่แบบมันหาตัวก็หา10ตัวแล้วเนาะห้วย
โอ้ย บ่ได้หาแต่ข้องน้ำหมู่เด้อ
ไปกลับก็50ตัวเนาะปูเนาะ
คันว่าซื้อตัวละบาทเขาบ่ขายได้มันบ่มา
เงิน1,000นี่ซื้อบ่ได้เบิดซุตัว
มันบ่มาปากกาเขาได้คันซื้อตัวละ2 บาท3 บาทตะกี้นะ
ถ้าบ่ซื้อตัวละบาท
มันบ่คุ้มค่าปากกาเขาได้
บ่ซื้อตัวละบาทแต่ซื้อบ่ได้เบิดซุตัวเงินพัน
มันบ่คุ้มค่าปากกาเขาห่วย
แม่นอยู่
มันก็สมมุติ <laughs> ตัวละบาท
ปากกาดินสอสมมุติเขาเนาะเขาเขียนเนาะ
แพงกว่าอีกเด้อ
ค่าเดียวมันก็เบิดหมึกเจ้ามันเขียนอยู่หั่น
มันหลายโพดเนาะ
ตัวละบาทเตรียมหนาคนแล้วมันคุ้มค่าปากกาใส่หมดแล้ว
เขาจนค้านเขียนให้พูดแล้วครับไอ้เซียนสยาซื้อคักไงที่ปูเลข3ตัวเนาะซื้อเบิดหน้ากระดาษนึงยังว่าพ่อมีหน้ากระดาษ2อยู่ดิ
เออ เออเพิ่นน่ะ
เซียนสยาเพิ่นซื้อหาถือ
พ่อละบ่เขาจะถามว่าพ่อละบ่เนาะ
บ่ เขียนอยู่หั่นแหละเขียนจนเวียน มักไผมักมัน เนาะแนวหมู่นี่
มันก็ธรรมดาแล้วถ้าก็ว่ามวนซื่อเนาะ
เนาะ
ล็อกสกลก็มีนี่บ่มาเอาบ่
ค่ะ
ก็ว่ามวนซื่อ
ล็อกสว่างนี่
ค่ะ
แต่ว่าเลขตัวนี้มันก่อมา3งวดแล้วก็มาตารางนี่นะ72เนี่ย74นี่นะ
บ่ไปนั่นแหละ แต่ว่าหนูผันมักตัวนี้ปูนี่หนูผันมักตัวนี้46นี่
มันก็จักมันอย่างนั้นอย่างนี้คือเก่าได้ล่ะ
มันไกลกันคือเก่าหั่นละ
อยู่หั่นเบิดคือเก่าแต่ว่ามันคันจับเบิดนี่มันจะหลายตัวหัวจักบ่
แม่นบ่ แม่นอยู่ค่ะ
ว่าเลยบ่จับหลายตัว
เลยจับหน่อยๆให้ จับเข้าไปอีกมันก็ว่ามันเรียกล็อกพุ่นเลย
ก็นั่นล่ะเขาเยอะมันหลายตัวห่วย
อ้าว
62 72 84พุ่นแล้ว
เอาปูก็บอกว่า
เออ
ล็อกปู่จอมปลวก
โอ้ยมันปานนั้น
โอ้ยมันหลายโพดจับเข้าไป
25 ตัว
ข้าเจ้า
อีกมันห่วย
สิแสดงกับพี่นิหารวอด
บ่หาวแล้วมันหลายตัวโพดนะโอ้ยหล่นแล้ว
แม่นอยู่ค่ะแม่น
ผู้ใดใครได้แน่นี่หล่นแล้ว
เบิ่งนั้นมันก็บ่จับเนาะมันบ่จับใจเนาะ
มันบ่ดูดเว้ย
เขาก็จับแค่ตัวสองตัวเท่านั้นแหละเนาะก็เพิ่งเอาบาดนี่นะนี่หันคือเขามักได้มักบ่ได้ไปเอาจับของที่นะ
ค่ะ
เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับผมงวด1 ตุลา 2565 ครับผม
แต่ว่าผมก็มาเดียซ้ำนี่จับไปซ้ำนี่
ค่ะ
บุญกระได
ค่ะ
โอ้แต่ว่าจับเข้ากันคักได้ปูนี่
ก็เป็นแนวทางนั่นล่ะ
มันก็ซ้ำมัดเดียวคือเก่าเด้นี่
มันบ่ได้ตัวได้เลย
472 นี่มันก็มี 74 72 ซ้ำนี่
มันก็ตัดได้ มันก็ตัดมันก็ตัดมันก็
ซ้ำให้472ตัวเดียวนี่
ตัดมันก็ตัดจากนี่ได้เลยนะ
แม่น
นี่472 ก็ตัดจากนี่7
เลขนะ
74 72นี่ก็ตัดจากนี่ตัวเดียวนี่นะ
นี่เขาจึงว่าเด็ด
เนี่ยหางเดียวนี่นะ
นี่แหละเขาจะว่าเด็ดจริงนี่
ค่ะ
ผม
มานี่24มาจากไสจากนี้นี่นะเนี่ย 24 นี่นะก็อยู่นี่ตารางคือ
นั่นเรื่องซะแล้วแถวล่างล่ะ
เลขล่างเนาะ
เขา
ค่ะ42 43
บ่ผมซื้อหวยผมก็ซื้อแบบนี้แหละเน้นๆรถแบบนี้แหละ472แล้วก็สิ74 72รถนะ
จะ
ทำนี่แล้ว
ว่ามันถือคัก
จังว่ามันถือคักนี่
โอ้ย่ำถือกันยาเด้อ
อีหยังนั่นแล้ว
หงายอีหลีนั่นแหล้วจะว่าเพิ่นยำ
ย่ำถือกระจังแล้ว
จนเบิดตูด
<laughs>
จนเบิดตูดไปทุ่มมั่ง
ทุ่ม
เอาซื้อน้ำขาวอยู่ตีสายฟ้า
ไหนบ่ เสื้อเงินให้ตั้งหลายทำงาน
ข่อยซื้อ
ใส่แต่มึงได้ล่ะ
ได้ออก
597ข่อยซื้อ597ข่อยซื้อเบิดเมื่อนั้น
5,000 เขาบ่ให้ซื้อใส่เป็นศาสตร์แล้วแม่นบ่
หวยบาง200,000นี่แล้วข่อยซื้อเบิดข่อยทุ่มงวดนั่น
โอ้เศร้าเศร้าเศร้า
ข่อยซื้อ 3ตัวเนาะ
คือเทื่อเดียวเว้าอยู่ว่าซั่น
เออ เอาท่านผู้ชม
ปัญหาติ
เว้ามั่วหัวม่วนกันไปนั่นล่ะ
นี่ เขาบอกเขามัก ข้อยก็มัก 472 ตัวเดียวนี่แหละ
ค่ะ
เขาตัดสองตัวบาดนี่นะ
ค่ะ ที่ปู่เพิ่นมักเนาะ เอาปู่จอมปลวกเพิ่นก็มัก 472 เพิ่นก็ให้ไปเน้นคือ 74 72 ส่วนข้างล่างก็เน้นๆไปตัวเดียว มากตัวเดียวก็คือ 24 กันไว้ 43
แต่บนล่างเนี่ย แต่บนล่างเนี่ยมันมีตัวเน้นตัวนั้น อันคือว่าบนล่างนี่นะ
เน้น
บนล่างนี่คือว่าเน้นอันนี้ เน้นอันนี้บน
ค่ะ
แต่บนล่างคือเก่า แต่ว่าอันนี้เน้นล่างสินะ ความหมาย
อย่าสิไปซื้อแบบหัวเดียวโลดเด้
ค่ะ
อย่าสิไปว่าบนเป็นบน ตัวว่าบนล่างพร้อม
บนล่าง
บนบวกล่าง
แต่ว่ามันนักบนนักล่าง
แต่ว่านัก
นัก เออ
ตัวเน้นตัวหนัก
ค่ะ
คันสมมุติว่า 24 บ่ล่ะ 20 คูณ 100 จังซี่นะ คูณ ค่ะ คูณก็นัก
คูณล่างเนาะ
นั่นน่ะ
นักล่าง
คูณล่าง
คือให้นักล่าง
เน้นล่างเน้นบนจังซี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาครับผม
เจ้าก็สิเข้าใจดอก เฮาเป็น
หาจับ
วัยรุ่นยุคใหม่ เฮาทำเลข
หาจับ
จะมีแค่บนล่างแล้วมีดอกกลางเนาะ
บ่มีกลางดอก บ่มีปัวก้อยปัว
ว่าบอกคนที่เข้าใจน่ะนะ มันมีดอกกลาง มีแต่บนล่างเท่านั้นตลอด
ซื้อก็ซื้อแบบยั้งใจไปพร้อมเด้ อย่าสิไปว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้ อย่าสิไปเสี้ยน
เนี่ยเขามองบ่เห็นเนาะ อย่าสิไปเด็ดปานนั้น
ให้บ่ดอกเองเนาะ เอาเองใครล่ะบ่
เว้ย ออกเองก็บ่ต้องซื้อหัวละ
เอาครับ
เอาได้ก็ได้ ไม่ออกเอง
เนาะค่ะ เอา
แคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชม ทวนอีกรอบหนึ่งเนาะ สามตัวปู่เพิ่นก็ให้ 472 ครับผม บนเพิ่นก็ให้ 74 72 ครับผม ล่างก็ 2443 เนาะครับผม
มันเป็นเลขล็อกตารางเนาะ มันก็ได้มาส่ำนี้เนาะ
ค่ะ
สวยๆ อยู่ปู่สวยอยู่ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็
ไก่สวกให้มันทุกคนล่ะ
ครับผม ครับ สาธุ
สาธุค่ะ เอา
สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับผม เงินไหลกองทองไหลมา เต็มกระเป๋าอาญะคือเก่าล่ะ
เอา สวัสดีค่ะ
เอาพร้อม
ครับ สายฟ้า ขอบคุณครับ
เลยค่ะ